มาดูคลองตรงนี้ครับก็ตีลำบากนิดนึง เพราะว่ามันรกนะครับไปไม่ได้ เดี๋ยวลองตีดูครับ พันหญ้าครับ คอมันดิ้นนะครับ ร้อย Hunter BR ไม่รู้จะเห็นช็อตกัด ชัดหรือเปล่านะครับ มันที่มันลำบากจริงครับเพราะว่าผมมุดป่าเข้ามาตีอ่ะ พอชั่วโมงนี้ต้อง มุดแล้วครับ ไม่มุดนี่ได้ตัวยากครับช่วงนี้ น้ำมันน้อยหมดแล้วครับน้ำมันแห้งหมด ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้กัด Hunter BR ครับเต็มปากเลย นี่ เมื่อสักครู่นะครับหลุดไปตัวหนึ่ง เสียดายมาก นี่ครับ โอเคครับผม Hunter BR ครับ กับสภาพหมาย เป็นคลองนะครับน้ำน้อยๆ ได้เรื่องเลยโอเคครับ สุดยอดมากครับผม Hunter BR ครับ